ชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ วันที่ 19 การสร้างชุมชน ท่านจะสามารถสร้างชุมชนที่เข้มแข็งและทรงพลัง ซึ่งใช้ชีวิตอย่างถูกต้องจำเพาะพระเจ้า และได้รับผลประโยชน์จากชุมชนนั้น ก็ต่อเมื่อท่านได้ทุ่มเทที่จะปรองดองกัน โดยปฏิบัติต่อกันและกันอย่างให้เกียรติและเคารพในศักดิ์ศรี ยากอบบทที่ 3 ข้อ 18 เขาทั้งหลายอุทิศตัวเพื่อฟังคำสอนของอัครทูต และร่วมสามัคคีธรรม รวมทั้งหักขนมปัง และอธิษฐาน กิจการบทที่ 2 ข้อ 42 ชุมชนต้องมีการอุทิศตัว พระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่สามารถสร้างสามัคคีธรรมแท้ระหว่างผู้เชื่อ แต่พระองค์ทรงเสริมสร้างสามัคคีธรรมนี้ด้วยการตัดสินใจและการอุทิศตัวของเรา เปาโลชี้ให้เห็นความรับผิดชอบที่ควบคู่กันทั้งสองฝ่ายนี้ เมื่อท่านกล่าวว่าท่านทั้งหลายผูกพันกันด้วยสันติภาพ โดยทางพระวิญญาณ ดังนั้นจงพยายามสุดความสามารถที่จะอยู่ร่วมกันเช่นนี้ต่อไป เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 3 การสร้างชุมชนคริสเตียนที่มีความรักนั้นต้องใช้ทั้งฤทธิเดชของพระเจ้าและความพยายามของเรา น่าเสียดายหลายคนเติบโตมาในครอบครัวที่มีความสัมพันธ์ไม่ดี ดังนั้นพวกเขาจึงขาดทักษะด้านความสัมพันธ์ที่จำเป็นสำหรับสามัคคีธรรมที่แท้จริง พวกเขาต้องได้รับการสอนให้ปรับตัวเข้าหาคนอื่น และสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นในครอบครัวของพระเจ้า แต่ยังดีที่พระคัมภีร์ใหม่มีคำสั่งสอนเรื่องการใช้ชีวิตร่วมกันมากมาย เปาโลเขียนว่า ข้าพเจ้าเขียนข้อความนี้ถึงท่านก็เพื่อว่า ท่านได้รู้ว่าควรจะประพฤติอย่างไร ครอบครัวของพระเจ้าคือคริสตจักร 1 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อ 14 ถึง 15 ถ้าคุณเบื่อสามัคคีธรรมเทียม และอยากจะสร้างสามัคคีธรรมแท้ และชุมชนที่มีความรักขึ้นในกลุ่มย่อย ชั้นเรียนรวีวารศึกษา และคริสตจักรของคุณ คุณจะต้องตัดสินใจทำเรื่องยากๆบางอย่าง และยอมเสี่ยงบางสิ่ง การสร้างชุมชนต้องอาศัยการเปิดเผย และคุณต้องห่วงใยพอที่จะพูดความจริงด้วยใจรัก แม้แต่ในเวลาที่คุณอยากจะเลี่ยง หรือละเลยปัญหานั้น มันง่ายกว่าที่จะเงียบเฉยขณะที่คนอื่นรอบตัวเรากำลังทำลายตัวเอง และทำลายคนอื่นด้วยวิถีชีวิตที่ทำบาป แต่นี่ไม่ใช่การกระทำแห่งความรัก คนส่วนใหญ่ไม่รักเขาพอที่จะบอกความจริง แม้เมื่อมันเจ็บปวด พวกเขาจึงทำลายตัวเองต่อไป เรามักจะรู้สิ่งที่เราจำเป็นต้องพูดกับคนอื่น แต่ความกลัวขัดขวางเราไม่ให้พูดอะไรทั้งสิ้น การสามัคคีธรรมของหลายๆคริสตจักรถูกทำลายโดยความกลัว เพราะไม่มีใครกล้าพอที่จะพูดในเวลาที่ชีวิตของสมาชิกกำลังแย่ พระคัมภีร์บอกให้เราพูดความจริงด้วยใจรัก เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 15 เพราะว่าเราไม่สามารถมีชุมชนโดยปราศจากความตรงไปตรงมา ซาโลมอนกล่าวว่าคำตอบที่จริงใจเป็นเครื่องหมายของมิตรภาพแท้ สุภาษิตบทที่ 24 ข้อ 26 บางครั้งเรื่องนี้หมายถึงการห่วงใยพอที่จะใช้ความรักตำหนิคนที่ทำบาป หรือถูกทดลองให้ทำบาป เปาโลกล่าวว่า พี่น้องทั้งหลาย หากใครถูกจับได้ว่าทำบาป ท่านที่อยู่ฝ่ายจิตวิญญาณควรช่วยเขาอย่างสุภาพอ่อนโยน ให้เขากลับตั้งตัวใหม่ กาลาเทียบทที่ 6 ข้อ 1 ถึงข้อ 2 คริสตจักรหลายแห่งและกลุ่มย่อยหลายกลุ่มรู้จักกันอย่างฉาบฉวย เพราะกลัวความขัดแย้ง เมื่อไรก็ตามที่ปัญหาเกิดขึ้น ซึ่งอาจทำให้ตรึงเครียดหรืออึดอัดใจ มันจะถูกละเลยทันที เพื่อรักษาความสงบสุขจอมปลอมเอาไว้ คนที่ไม่ชอบความขัดแย้งจะกระโดดเข้ามาและพยายามทำให้เหตุการณ์สงบ ดังนั้นปัญหาจึงไม่เคยได้รับการแก้ไข และทุกคนที่อยู่โดยการเก็บความไม่พอใจไว้เงียบๆ ทุกคนรู้ถึงปัญหาแต่ไม่มีใครพูดถึงอย่างเปิดเผย สิ่งนั้นจะสร้างบรรยากาศแห่งความลับที่เลวร้าย ซึ่งการซุบซิบนินทาจะเฟื่องฟู แต่การแก้ไขของเปาโลนั้นเป็นไปอย่างตรงไปตรงมาคือ จงเลิกพูดมุสา เลิกเสแสร้ง จงพูดความจริงกับเพื่อนบ้านของท่าน เราทุกคนผูกพันกันอยู่ในพระกายของพระคริสต์ เมื่อท่านโกหกคนอื่น ท่านก็โกหกตัวเอง เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 15 สามัคคีธรรมแท้ไม่ว่าในการสมรส มิตรภาพ หรือคริสตจักรของคุณนั้นขึ้นอยู่กับความตรงไปตรงมาที่จริง อุโมงค์แห่งความขัดแย้งนั้นเป็นเส้นทางสู่ความสนิทสนมในความสัมพันธ์ทุกรูปแบบ ตราบใดที่คุณไม่มีความห่วงใยพอที่จะเผชิญหน้าและแก้ไขอุปสรรคที่แฝงเร้นอยู่นั้น คุณก็จะไม่มีทางจะใกล้ชิดกันได้ แต่เมื่อความขัดแย้งถูกจัดการอย่างถูกต้อง เราจะใกล้ชิดกันมากขึ้น โดยการเผชิญหน้าและจัดการกับความแตกต่างของเรา พระคัมภีร์กล่าวว่า ในที่สุดคนจะชื่นชมความตรงไปตรงมามากกว่าการป้อยอ สุภาษิตบทที่ 28 ข้อ 23 ความตรงไปตรงมาไม่ใช่ใบเบิกทางให้คุณพูดอะไรก็ได้ ที่ไหนก็ได้ หรือเวลาใดก็ได้ที่คุณต้องการ พระคัมภีร์บอกเราว่ามีเวลาที่เหมาะสมและวิธีที่ถูกต้องในการทำทุกสิ่ง ปัญญาจารย์บทที่ 8 ข้อ 6 คำพูดที่ไร้ความคิดย่อมทิ้งรอยแผลอันถาวร พระเจ้าทรงบอกให้เราพูดกับคนแต่ละคนในคริสตจักรเหมือนพูดกับสมาชิกที่รักในครอบครัว อย่าด่าว่าคนที่สูงอายุ แต่ให้เตือนเหมือนว่าคนคนนั้นเป็นพ่อ ส่วนพวกหนุ่มๆก็เตือนเหมือนพวกเขาเป็นพี่น้อง ส่วนหญิงสูงอายุก็เตือนเหมือนเธอเป็นแม่ ส่วนสาวๆก็เตือนเหมือนเธอเป็นพี่น้อง 1 ทิโมธีบทที่ 5 ข้อ 1 ถึงข้อ 2 น่าเศร้าที่สามัคคีธรรมนับพันๆกลุ่มถูกทำลายไปเพราะขาดความเปิดเผย เปาโลตำหนิคริสตจักรโครินธ์เพราะพวกเขาเงียบเฉยและพวกเขาปล่อยให้มีการล่วงประเวณีในคริสตจักรของพวกเขา เนื่องจากไม่มีใครกล้าตำหนิเรื่องนี้ ท่านจึงกล่าวว่า พวกท่านจะแกล้งมองไม่เห็นและหวังว่าเรื่องจะจบไปเองไม่ได้ จงเปิดเผยและจัดการกับปัญหานี้ แม้จะต้องเจ็บปวดและเสียหน้าก็ยังดีกว่าถูกพิพากษา ท่านทำราวกับว่านี่เป็นเรื่องเล็ก แต่มันไม่ใช่ ท่านไม่ควรทำเหมือนกับว่าทุกสิ่งเรียบร้อยดี ในเมื่อคนหนึ่งท่ามกลางพี่น้องคริสเตียนของท่านประพฤติสัมสอนหรือคดโกงหรือเล่ห์เหลี่ยมกับพระเจ้า หรือหยาบคายต่อมิตรสหาย เมาสุรา หรือโลภและเบียดเบียน ท่านไม่สามารถปล่อยไว้ได้ โดยทำราวกับว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ยอมรับได้ ข้าพเจ้าไม่รับผิดชอบต่อสิ่งที่คนภายนอกทำ แต่เรามีความรับผิดชอบต่อคนที่อยู่ภายในชุมชนผู้เชื่อของเราไม่ใช่หรือ 1 โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 3 ถึงข้อ 2 การสร้างชุมชนต้องอาศัยความถ่อมใจ ความรู้สึกว่าตนเองสำคัญ ความเชื่อมั่น และยโสดื้อรั้น เป็นตัวการทำลายสามัคคีธรรมได้เร็วยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ความเย่อหยิ่งสร้างกำแพงระหว่างผู้คน แต่ความถ่อมใจสร้างสะพาน ความถ่อมใจเป็นน้ำมันที่ทำให้ความสัมพันธ์ราบรื่นและผ่อนคลาย นั่นคือเหตุผลที่พระคัมภีร์กล่าวว่า ท่านจงสวมความถ่อมใจในการปฏิบัติต่อกันและกัน 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อ 5 เสื้อผ้าที่เหมาะสมสำหรับการสามัคคีธรรม คือท่าทีแห่งความถ่อมใจ ส่วนที่เหลือของพระคัมภีร์ข้อนี้กล่าวว่า ด้วยว่าพระเจ้าทรงเป็นปฏิปักษ์กับคนเหล่านั้นที่ถือตัวจองหอง แต่พระองค์ทรงสำแดงพระคุณแก่คนที่อ่อนน้อมถ่อมตน 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อ 5 นี่คือเหตุผลอีกประการที่เราต้องถ่อมใจ ความเย่อหยิ่งคือสิ่งที่ขัดขวางพระคุณของพระเจ้าในชีวิตเรา คือพระคุณที่เราจำเป็นต้องได้รับเพื่อจะเติบโต เปลี่ยนแปลง บำบัด และช่วยเหลือคนอื่น เราได้รับพระคุณของพระเจ้าโดยการถ่อมใจยอมรับว่าเราจำเป็นต้องได้รับพระคุณนั้น พระคัมภีร์กล่าวว่า เมื่อใดก็ตามที่เราเย่อหยิ่ง เรากำลังดำเนินชีวิตเป็นปฏิปักษ์กับพระเจ้า นั่นเป็นวิธีการดำเนินชีวิตที่โง่เขลาและอันตราย คุณสามารถฝึกความถ่อมใจในทางปฏิบัติได้คือ โดยการยอมรับความอ่อนแอของคุณ อดทนต่อความอ่อนแอของคนอื่น ยอมรับฟังคำตักเตือน และยกย่องคนอื่น เปาโลแนะนำว่าจงอยู่อย่างปรองดองกัน อย่าทำตัวเป็นคนสำคัญ แต่จงอยู่ร่วมกับคนสามัญ และอย่าคิดว่าตัวรู้ทุกอย่าง โรมบทที่ 12 ข้อ 16 และท่านเขียนถึงคริสเตียนที่เมืองฟิลิปปีว่า จงให้เกียรติคนอื่นมากกว่าให้เกียรติตัวเอง อย่าสนใจแต่ชีวิตของตน แต่จงสนใจชีวิตของคนอื่น ฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อ 3 ถึงข้อ 4 ความถ่อมใจไม่ใช่การคิดว่าตัวเองต่ำต้อย แต่เป็นการคิดถึงตัวเองน้อยลง เป็นการคิดถึงคนอื่นมากขึ้น คนถ่อมใจจะจดจ่อที่การรับใช้คนอื่น จนพวกเขาไม่คิดถึงตัวเอง การสร้างชุมชนต้องอาศัยความสุภาพ ความสุภาพคือการเคารพความเห็นที่แตกต่าง การห่วงใย ความรู้สึกของคนอื่น และอดทนต่อคนที่กวนใจเรา พระคัมภีร์บอกว่าเราต้องรับภาระที่จะใส่ใจต่อความสงสัยและความกลัวของคนอื่น โรมบทที่ 15 ข้อ 2 เปาโลบอกทิตัสว่าคนของพระเจ้าควรจะสุภาพอ่อนโยน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับทุกคน ทิตัสบทที่ 3 ข้อ 2 ทุกคริสตจักรและทุกกลุ่มย่อยมักจะมีตัวปัญหาอย่างน้อยหนึ่งคนเสมอ แต่โดยทั่วไปจะมีมากกว่าหนึ่งคน คนเหล่านี้อาจจะมีความต้องการทางอารมณ์เป็นพิเศษ ความหวั่นไหวลึกๆ อุปนิสัยที่กวนใจ และทักษะทางสังคมที่ไม่ดี คุณอาจจะเรียกพวกเขาว่าคนที่ต้องการพระคุณมากเป็นพิเศษ พระเจ้าทรงใช้คนเหล่านี้อยู่ท่ามกลางเราเพื่อประโยชน์ทั้งของเขาและของเรา พวกเขาถือโอกาสที่จะสามัคคีธรรมและเติบโต จะเติบโตและถูกทดสอบ นั่นคือเราจะรักพวกเขาอย่างพี่น้อง และปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างมีศักดิ์ศรีหรือไม่ ในครอบครัวนั้น การยอมรับไม่ได้ขึ้นอยู่กับความฉลาด ความสวย หรือความสามารถ แต่ขึ้นอยู่กับการที่เราเป็นของกันและกัน เราปกป้องกัน และคุ้มครองครอบครัว สมาชิกในครอบครัวอาจทำตัวงี่เง่า แต่เขาก็เป็นคนหนึ่งในพวกเรา ในทำนองเดียวกัน พระคัมภีร์กล่าวว่า จงรักกันฉันพี่น้อง จงขวนขวายในการให้เกียรติกันและกัน โรมบทที่ 12 ข้อ 10 ความจริงคือว่าเราทุกคนมีพฤติกรรมแปลกๆ และนิสัยที่น่ารำคาญ แต่ชุมชนไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนต้องเข้ากันได้เหมาะเจาะ พื้นฐานแห่งสามัคคีธรรมของเรา คือความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า นั่นคือเราเป็นครอบครัว กุญแจสู่ความสุภาพ คือการเข้าใจภูมิหลังของคนอื่น ลองศึกษาประวัติความเป็นมาของพวกเขาดู เมื่อคุณรู้ว่าพวกเขาผ่านอะไรมา คุณก็จะเข้าใจเขามากขึ้น แทนที่จะคิดว่าพวกเขายังต้องปรับปรุงอีกมากเพียงไร ให้คุณคิดว่าพวกเขามาได้ไกลแค่ไหนแล้ว ทั้งๆที่มีบาดแผล อีกส่วนหนึ่งของความสุภาพคือ การไม่ดูหมิ่นความสงสัยของผู้อื่น เพียงแค่คุณไม่กลัวบางสิ่งบางอย่าง ก็ไม่ได้ทำให้ความกลัวสิ่งที่ว่านั้นเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง ชุมชนแท้เกิดขึ้นเมื่อคนรู้ว่าที่นี่ปลอดภัย พอที่จะเปิดเผยความสงสัยและความกลัว โดยเขาจะไม่ถูกพิพากษา การสร้างชุมชนต้องอาศัยการรู้จักเก็บความลับ ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย มีการยอมรับอย่างอบอุ่น และสามารถไว้ใจว่าคนอื่นจะเก็บความลับเท่านั้น ผู้คนจะเปิดเผยความเจ็บปวด ความต้องการ และผิดพลาดที่ลึกที่สุดของพวกเขา การเก็บความลับไม่ได้หมายความว่าต้องเงียบเฉยเมื่อพี่น้องทำบาป แต่หมายความว่าต้องเก็บสิ่งที่พูดในกลุ่มไว้เป็นความลับเฉพาะกลุ่ม โดยกลุ่มต้องจัดการกับเรื่องนี้ไม่ใช่เอาไปนินทาให้คนอื่นฟัง พระเจ้าทรงเกลียดชังการนินทา โดยเฉพาะเมื่อมันแอบแฝงมาในรูปหัวข้ออธิษฐานเผื่อคนอื่น พระเจ้าตรัสว่าคนชั่วนินทาพาปากบอน ยุยงสอนให้เพื่อนแยกแตกร้าวกัน สุภาษิตบทที่ 16 ข้อ 28 การนินทามักจะทำให้เจ็บปวด เกิดความแตกแยก และทำลายสามัคคีธรรม และพระเจ้าตรัสชัดเจนมากว่าเราต้องตำหนิเรื่องการกระทำที่ก่อให้เกิดความแตกแยก คนเหล่านั้นอาจจะโกรธและออกไปจากกลุ่ม แต่สามัคคีธรรมของคริสตจักรนั้นสำคัญกว่าบุคคลหนึ่งบุคคลใด การสร้างชุมชนต้องอาศัยความถี่ คุณต้องพบปะกับคนในกลุ่มบ่อยๆ และสม่ำเสมอ เพื่อสร้างสามัคคีธรรมแท้ ความสัมพันธ์ต้องอาศัยเวลา พระคัมภีร์บอกเราว่า อย่าให้เราหยุดการมาประชุมร่วมกัน จนเป็นนิสัยอย่างที่บางคนทำอยู่ แต่ให้เราหนุนใจกันและกัน ฮีบรูบทที่ 10 ข้อ 25 เราต้องฝึกนิสัยการประชุมร่วมกัน นิสัยคือสิ่งที่คุณทำบ่อยครั้ง ไม่ใช่ชั่วคราว คุณต้องพบปะกับคนหลายๆ ครั้ง จึงจะสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง นี่คือเหตุผลที่คริสตจักรหลายแห่งมีสามัคคีธรรมแบบฉาบฉวย เพราะไม่ได้อยู่ด้วยกันนานพอ และเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน ก็มักจะเป็นการฟังคนคนเดียวพูด ชุมชนไม่ได้สร้างขึ้นบนความสะดวก เราจะพบปะกันเมื่อฉันอยากพบ แต่สร้างบนความเชื่อมั่นว่าฉันต้องการชุมชนนี้เพื่อสุขภาพฝ่ายวิญญาณ ถ้าคุณต้องการสร้างสามัคคีธรรมแท้ นั่นหมายถึงการพบกันแม้เมื่อคุณไม่รู้สึกอยาก แต่เพราะคุณเชื่อว่านี่คือสิ่งสำคัญ คริสเตียนยุคแรกพบกันทุกวัน ทุกวันพวกเขาจะเข้าไปนมัสการพระเจ้าร่วมกันในพระวิหาร ไปรับประทานอาหารด้วยกันตามบ้าน ด้วยความยินดีและถ่อมใจ กิจการบทที่ 2 ข้อ 16 ถ้าคุณเป็นสมาชิกของกลุ่มย่อยหรือชั้นเรียน ผมขอวิงวอนให้คุณทำพันธสัญญาของกลุ่ม ซึ่งครอบคลุมลักษณะ 9 ประการของการสามัคคีธรรมตามแบบพระคัมภีร์ คือเราจะบอกความรู้สึกที่แท้ของเรา เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง หนุนใจกันและกัน พึ่งพากันและกัน สนับสนุนกัน เห็นอกเห็นใจกัน ยกโทษให้กัน เมตตา พูดความจริงด้วยใจรัก เปิดเผย ยอมรับความอ่อนแอของเรา ถ่อมใจ เคารพความแตกต่างของเรา สุภาพ ไม่นินทา เก็บความลับ และให้ความสำคัญกับกลุ่ม ความถี่ เมื่อคุณอ่านรายการลักษณะเหล่านี้แล้ว คุณคงเห็นได้ชัดว่า เพราะเหตุใดสามัคคีธรรมแท้จึงมีน้อยมาก มันหมายถึงการเลิกเห็นแก่ตัว การเลิกอยู่แบบเป็นเอกเทศ เพื่อจะพึ่งพาอาศัยกัน แต่ประโยชน์ของการใช้ชีวิตร่วมกันนั้นมีมาก คุ้มค่าการลงทุน อีกทั้งยังเป็นการเตรียมเราสำหรับแผ่นดินสวรรค์ วันที่ 19 คิดถึงวัตถุประสงค์ของฉัน ประเด็นสำหรับการใคร่ครวญ ชุมชนต้องมีความตั้งใจที่จะอุทิศตัว ข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำ เราจึงรู้จากความรัก โดยที่พระองค์ได้ทรงยอมสละพระชนของพระองค์เพื่อเราทั้งหลาย และเราทั้งหลายก็ควรจะสละชีวิตของเราเพื่อพี่น้อง 1 ยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 คำถามสำหรับการพิจารณา ณ เวลานี้ฉันจะช่วยปลูกฝังลักษณะของชุมชนแท้ในกลุ่มย่อยหรือคริสตจักรของฉันได้อย่างไร